เป็นไร Nozomi เป็นอะไร ป๊าป๊าไม่สนใจ แล้วฉี่ใส่กางเกงเปล่า แล้วร้องไห้ทำไม
มาเป็นอะไร ร้องไห้
มามาพูดแล้วใช่ไหมกินข้าวกินข้าวเสร็จแล้วไปช้อปปิ้งแล้วไปมัตสึริ มามาบอกเร็วๆใช่ไหม Nozomi อมข้าวใช่ไหม อมข้าวใช่ไหม อมข้าวใช่ไหมคะ
ค่ะทำไมอ่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็อยู่กับป๊าป๊าก็ดีแล้วไง เพราะ Nozomi ช้ามาม่าจะรีบไปรีบมาจะได้ไปมัตสึริกัน
พี่พูดมา
แล้วทำยังไงอะขี้มูกมา เอาทิชชู่มาเช็ด
น้องมี ตังค์ด้วย
แล้วทำไมมีตังค์เยอะ
มีตังค์
<laughs> She steal from beside.
อันนี้
โอ้โหทำไมตังค์เยอะเลยอะ ไปเช็ดหน้าแล้วกินข้าว อันนี้ตังค์มาม้า ขโมยใช่ไหมเนี่ย
ขโมย
ทำไมขโมยตังค์มาม้า
ขโมยตังมาม่า
ดีไหมคะขโมยตังค์อะดีไหม
ไปของลูกมาม่าไปไหนอ่ะ
มาม้าไปซื้อ chicken bone มาค่ะ ขโมยตังค์มาม้าดีไหมเนี่ย
ดี
ดีเหรอคะ
ค่ะ ดีค่ะ
แล้วโนมิจะไปซื้ออะไร
ทูปลาด้วย
ซื้อปลา
ไปทูไก่ด้วย
ซื้อไก่ด้วย ซื้อไก่ที่ไหน
ทูไก่
ที่ไหนคะ
ที่มาดูนะกับมีไก่
มารุนากะมีไก่ แล้วมาม่าบอกให้กินข้าวอ่ะ ทำไมไม่กินข้าว
กินข้าว
กินข้าวหรือยัง
กินข้าวแล้ว